สวัสดีครับ วันนี้เราพามาพบกับเจ้า ฮอนด้า Accord ปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียน สองพันสิบห้า นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ EL Navigator รุ่นท็อปสุดของ สองจุดศูนย์ เลยนะครับ คันนี้ อ่า ดีไซน์ที่สวยจัดจัดสีเงาทั้งคัน รับประกันว่ารถเดิมทั้งคัน ไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นนะครับ คันนี้ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ อ่า สวยมากๆนะครับ คันนี้ อืม ด้านหลังนี่เก็บของได้แบบจุๆเลยครับ อือหือ อ่า ดีไซน์ด้านในทันสมัยสุดๆครับ คันนี้ อ่า เบาะขาวสะอาดทั้งคันใหม่กริบ น้องๆรถป้ายแดงเลยครับ คันนี้มีแอร์หลังด้วยที่สำคัญ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเท่สุดๆครับ อำนวยความสะดวกสบายมี navigator ครบคัน อ่า สวยไหมล่ะครับ คันนี้รับประกันได้ว่าสวยจริงๆ ที่สำคัญไมล์น้อยมากๆ เพียงวิ่ง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับผม อ่า มี memory ที่เบาะสองตำแหน่งด้วยครับ ทันสมัยสุดๆ ห้องเครื่องแห้งสนิทเดินเรียบกริบนะครับ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ ราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผม